สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในงานผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย คนหลายหลายค่ะ เจ๊ก็ผูกแล้วแล้วนะคะ พ่อกับแม่บ่าวเป้ เสียงอาจจะด่วนนะเด้อค่ะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปพบกันอยู่ข้างนอกพุ้นละค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ย ผูกแขนแล้ว แล้วก็ออกมากินข้าวกันข้างนอกค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวด้วยค่ะ เร่งเวลา เร่งเวลา เขาเจ้าอยากยาวแล้ว เขาเจ้าอยากยาวแล้ว คนยาวเขาเจ้า
กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง
บ่เห็นบ่
เห็นแล้ว บัดนี้
มาวุ่นวายกับ
มาวุ่นวายกับ
ยูทูบเบอร์นี่แหละ สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากการผูกแขนแล้วก็พาเจ๊เพิ่นกินข้าว กินเต็มที่เด้อบัดนี้เด้อ
นะคะ
กินเบ้มาลงตีนพระเจ้าห้าวพระนี่นั่น
ลงตีนเลย เอามาเมื่อเช้านี้
นั่นน่ะ เขาเจ้ามาเช้านี้
คือไปเห็น
ดังคักเลยตัวนี้ ดังคัก
เอาเบรกมาเพิ่ม เบิ่งหมดแล้ว
คันฉันได้เดือนละแสนคืออำมาลานี่ ฉันก็คือสิดูนะ คือสิได้มาตั้งอยู่ฉันเถอะ เดือนละแสนคืออำมาลานี่ บ่เหลือ
ตั้งกินฮอด เอากินแล้วแม่ อิ่มแล้วบ่
อิ่มเลย
แก้ว
เชิญ
กินแล้วแม่เจ้าภาพมากินเด้อ มีเหือมีแฮง
เพื่อนสาวเธอเปิดกล้องเธอกับคุยเพื่อนสาวเธอเนี่ย
ก็สบายดีเจ้าค่ะ ต้องขออนุญาตขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ต่อไปก็อาจสิอำมาลาสิหยุดซ่องเพิ่นแล้วเจ้าค่ะเนาะ พี่น้อง แล้วจากกันผูกแขนแล้วเจ้าค่ะ ออกมานั่งกินข้าวนะคะ กับข้าวก็จะเป็น ก็เขาเจ้าก็ได้ล้มงัวนะเจ้าค่ะเนาะ แล้วก็เป็นขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนั่นเอง ทางบ้านเฮาก็สิเอิ้นข้าวปุ้น ก็มีผักรวมหลายอย่างเจ้าค่ะ น้ำยาก็จะมีสองอย่างพี่น้อง ก็จะเป็นน้ำยาปลานิล ปลานิลเฉพาะอันอำมาลาผู้เดียวเลยเพิ่นว่า หม้อหนึ่งเจ้าค่ะ แล้วก็มีน้ำยาปลาดุกเจ้าค่ะ ปลาดุกบ่อยากว่านะ มื้อเช้านี่ก็ลุกแต่เช้า มื้อเช้านี่ลุกแต่เช้าค่ะ ลุกมานึ่งข้าวนะคะ
ลุกนึ่งข้าวเด้อพี่น้อง
เออ ลุกมานึ่งข้าวเจ้าค่ะ มื้อเช้านี่ แล้วก็ไปเบิ่งเขาเจ้าคั่วงัวนะเจ้าค่ะ คั่วงัว
4 โมง 5 โมง
อันได้กินตับงัวพร้อมนะเจ้าค่ะ มื้อเช้านี่เจ้าค่ะเนาะ
ตื่นแต่ตี 3 พุ้นน่ะ
เครื่องในมันไปใส่เลย
ตื่นเช้าๆ ตี 3
เครื่องใน ดาวสามจะเลิกแต่แนวนั้น เพราะว่าชอบหลาย
เมื่อคืนนี้กะ
ได้อยู่บ่ ตกลงได้อยู่บ่
เมื่อคืนนี้
เลย
บ่ เดี๋ยวหาว่า
พี่น้อง
นอนไผนอนมันเจ้าค่ะ
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะจ้า
สรุปเมื่อคืนคือนอนซบตากัน บ่ได้เห็น
ซบตากันแล้วแล้ว
เอาบอก
โอ้ ก็ว่าไปที่ละ
ว่า
เออ ไป 3 นาทีหนึ่ง โคตรหลาย เออ ไปที่กูนะนะ
กินให้เบิดเด้อ
เดี๋ยว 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 ไปหาอัน
เอาพวกเมียแม่
โอเคจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดี สบายดีพี่น้องค่ะ กับพี่แต่แม่ลาแล้ว
เจ้ากินเขาก็อิ่มมาดีใจ
บ่เห็นหยังเจ้าตายไปสิลาคลิปถูกแล้วสู
เปิดขึ้นมาลาเลยพี่น้อง บ่ได้เห็น
เปิดขึ้นมาลาโลด
นี่เด้อพี่น้อง
3 นาที
เอาจักรยาว
โอ้ย
เจ๊เจ๊จักรยาวเต้นซ้ายเต้นขวาโลด
ระดับเมียกัปตัน โอ้ย ส่ำนี้สิเป็นห่วงรายได้ส่ำนี้อยู่สำหรับเมียกัปตัน เดือนเดียวจะได้ล้าน
ได้วิโก้คันหนึ่งแล้วก็ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย มึงอย่าไว้อยู่บ่แค่นี้ค่ะ มึงอย่าไม่รู้สักตอนบอกถามมึง มื้อเช้านี่ตื่นมาเฮ็ดหยังกันแน่
เอาเพิ่นก็นึ่งข้าว ก็ไปพุดมาก็เอาไว้ที่เครื่อง ก็บ่ได้ไปเฮ็ดกินของเขา
เพิ่นเตรียมมาไปขุดข่านำในข่าเรา
มื้อเช้านี่นางบ่นอน บ่ยอมปลุกกัน นางมากินซอยจุนำกัน นางลักกินนะคะ
น่ะ กันจบเจือเนาะ
เออ
ว่าจะไปซอยจุ ข่าใหม่ๆ สด
ๆ นั่นแหละที่เพิ่นมาลักไปกินกันสองคนเลย
แม่
เออ มื้อเช้านี่บ่ยอมเอิ้นเฮา
กินซอยจุอันนี้เขาข่าใหม่ๆ อันนี้
ไปแอบ
บ่ ข้อย
ไปแอบกินกันอยู่ไส สิถามหน่อย
ข้อยไปขุดข่ามื้อเช้านี่ ที่เพิ่นกินซอยจุ เขาสิฮู้จักหยังครับ
ข้อยน่ะไปกินซอยจุกับบ่าวโลด
บ่าวโลดขึ้นไป
นั่น
เอารถใส่อีกแล้วบัดนี้
เอาผู้เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นเด้
เอาผู้บ่าว
นั่น เด้ บ่าวโลดมาพี่แน่
ฮะ บ่าวคืนน่ะ เอิ้นมาดู
บ่าวเมื่อคืนน่ะบ่
แม่น
ซื้อรถบ่นั่นน่ะ โอ้ย ไปนำกันน่ะบ่ฮู้จักกันซั่นน่ะ
เพิ่นแหละเป็นตากล้องให้เพิ่นซอยจุนะ เออ ยังมาพา
รถกินตับงัวกับบ่าวโลด มีกินตับกล้องน่ะ
โอ้ย เขากินตับกันเรียบร้อยแล้วบ่
เปิดเลย เพลงลาวน่ะเปิดโลด เพลงใดก็ได้เพลงลาว
มานั่งที่รถ
เพลงปฏิวัติเพลงลาว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ชาวบ้านเพิ่นก็มักม่วน รถใจดอกบ่ไหวอีหลี
เขาเจ้ามักม่วน
แม่น เขาเจ้ามักม่วน เขาเจ้ามัก แต่ว่า
มานี่สัมภาษณ์เร็ว
นี่มานั่งนี่มาโลด นี่คือเขาก็เห็นเจ้า
ไปนั่งใกล้คนเฒ่า
คุณเจ้าคนแรกนั่งหลังกล้องอยู่เลย
เออ
นั่งนี่ก็ได้ เปียแก้ว
โอ้ย ได้เลย
เออ ตั้งอยู่ไปทำ
เออ เพิ่นวางแผนผิดพลาดกัน จับ
เกือบตีกัน
เออ ใจเล่าเอาดิ
ทำอะไรวะ แม่ว่าพาไปกินตับว่ะ นั่งได้จ้ะ
ไปพาละวงไป พาละวงนะ
เพลงนี้มอบให้บ่าวสาวโดยเฉพาะ เออ เอาไปพรละแม่
ปฐมฤกษ์จากบ่าวสาว
เพลงนี้แม่นลำวงสามัคคีฮอบบ่าวสาวเนาะพี่น้อง ฮอบบ่าวสาวเพิ่นฟ้อนนั่นเปิดปฐมฤกษ์เนาะ เชิญแขกเชิญคนออกมานำหน่อยติ แขกคนกะอุ่นหนาฝาคั่งเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกันแน่ติ เกี่ยวกันแน่ติ ฟ้อนเกี่ยวกันแน่ เออ งามแสนงาม งามแท้ บ่มี คู่กับเต้าเสก เพิ่นฟ้อนเพราะเป็นเกียรติเนาะพี่น้อง มาเชิญแขกเชิญคน ของพี่น้องชาวอา เจ๊พลายังบ่อยากฟ้อนเพลงนี้เพิ่นว่า เอาแม่นไผนั่งข้างๆ เจ้าหาเจ๊
จักบ่าว
เออ จะมาแล้วก็ได้โลดเนาะ
มาได้เลย มาแล้วก็ได้ มาอยู่เป็นหมู่อำมาลาอยู่แถวนี้อยู่
เออ มาเป็นหมู่นางแน่ ย่านนางเหงาได้
เลือดและกินเหงาค่ะ
คือเจ้าก็มาบุกเบิกเส้นทาง อำมาลามาก่อน เจ้าก็ตามมาติดๆ
ตามมาหลัง
เออ ได้เลย ได้เห็นเป้าหมายแล้วติ
บ่ได้
โอ้ยแพง
นี่ปลานิ่นได้นี่นะ เอามาใหม่
แซ่บส่ำเจ้าบ่
แซ่บส่ำเจ้า
เอามาใหม่นี่นั่น เอามา
เออ บ่ซ้ำว่ะ <laughs> สร้างว่าเนาะ
ยกเอาลูกตัวนี้น่ะ
มันแดดแดดซอง
ยกบ่ ยกเอาเนาะ
โอเคค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นบ่อนเต้นบ่อนโยกไปไป
คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้า
ฝากอีกแล้ว จะมาฝากไว้ฝากว่าแท้พี่น้อง ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อ เพิ่นสิจัดอันเวทีฟ้อนรำวงให้บ่าวสาวคักแน่ก่อนจบเจือ หม่องใดนี่เกี่ยวกันบ่ได้เนาะ สิจัดเวทีใหม่ และโปรดติดตามมันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง โดยสบายดี